สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Deck Profile Shadow Paladin นะฮะจาก VTD 04 เนาะซึ่งก็เอามาเป็น TD อย่างเดียว คือ Deck มันยังจัดแบบโหดๆไม่ได้เนาะอันนี้ก็แค่เอา TD มาจัดให้ดูกันก่อนนะครับอ่ะเราไปดูกันว่าใน deck เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะใบแรกก่อนผมจะใส่ใบนี้ไว้ 4 ใบนะครับ ชื่อว่า The Dark Dictator นะครับ มันบอกว่าใน turn มันอ่ะ มันจะบวก 2,000 ตาม rear guard แล้วก็ skill ล่างบอกว่า Act Counter Blast 1 call มือลงมาที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่า 1 ใบ แล้วก็ unit นั้นบวก 5,000 จากนั้นคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเอง 1 ใบ คือบอกก่อนว่า Shadow ของภาค V เนี่ย มันจะเล่นประมาณว่าให้คู่แข่งเลือก retire rear guard ของเราเนาะ คือมันไม่เหมือนคางเงที่แบบว่าเลือกยิงเขาได้เลย แต่อันนี้ก็คือให้คู่แข่ง retire ตัวเองนั่นแหละ แต่ว่ามันจะแลกกับว่ามีการบวกพลังบ้าง มีการสแปมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ใบนี้มา4ใบเป็นเกรด3ตัวหลักที่เราใช้เล่นนะฮะ แล้วก็ใบนี้อีกทั้งหมด4ใบนะครับ ใบนี้บอกว่าเมื่อตี van นะครับ ถ้า rear ของเรามีมากกว่าคู่แข่งเนี่ยจะบวก 5,000 นี่นั่นเองใส่มา3ใบ เป็นเกรด3ที่อยู่ใน TD แหละ2ใบนะฮะ ต่อมาเกรด2ผมจะใส่เป็น Blaster Dark 4ใบนะฮะ Blaster Dark บอกว่าเมื่อลง van ลง rear counter blast 1คู่แข่งยิง rear ตัวเองใบหนึ่งแล้วก็เทคล่างบอกว่าถ้ามันอยู่ในช่อง van คู่แข่งไม่มี rear guard ทิ้งมือ1ใบแล้วได้มันจะบวก1ดังนั้นเนี่ยเกรด2ตอนมันยืนอยู่ van มันจะตีได้2ได้ได้ ซึ่งเป็นการลุ้น trigger ได้ดีมาก แล้วเวลาเราทิ้งเราอาจจะทิ้งดออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ ซึ่งถือว่าเป็นใบที่เก่งมากใส่มา4ใบนะ ออกมาเป็นใบนี้นะครับ ใส่4ใบใบนี้บอกว่าไม่มีเทค แล้วก็ชิวหมื่นแค่นั้นเองเป็นเกรด2ยินหมื่นง่ายๆชิวหมื่นนะครับแล้วก็ใบนี้อีก4ใบเนาะ ก็เป็นเกรด2ตัวปั๊มบอกว่าเห็นเพื่อนลงบวก5,000แค่นั้นเองนะฮะใส่4ใบนะครับ ต่อมาเกรด1ใบต่อมาจะเป็น PG ซึ่งเรายังไม่มี PG ดอ PG ดอจะออกในชุด02 CP 02หรือ BT 02นั่นแหละเราก็ใส่ PG เกรด1ไปก่อนนะครับใส่4ใบนะฮะ ก็บาร์เตอร์จาวาลินครับใส่4ใบใบนี้เก่งนะบอกว่าลงมาถ้าเห็นเกรด1หรือต่ำกว่าใบอื่นดูเขาจะบัส1จั่ว1บวก3,000นั่นเองเนาะก็เป็นใบที่เหมือนลงฟรีนะครับเพราะมันได้จั่วคืนนั่นเองนะแล้วก็ตี11ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นคนนี้4ใบบอกว่า soul blast 1บีบตัวเองแล้วจิ้มใบหนึ่งบวกหมื่นก็ถือว่าดีนะครับใส่4ใบแล้วก็เป็นคนนี้ใบหนึ่งคนนี้บอกว่าเมื่อ boost hit counter blast 1แล้วก็จิ้ม unit 2ใบบวก5,000นะใส่ไปใบหนึ่ง ต่อมาเป็นเกรด1นะครับ ตัวเริ่มจะเป็นฟูลเบลใส่ไว้1ใบนะโดนอะไรทับจั่ว แล้ว trigger เนี่ย ผมจะใส่ trigger เป็น cri 4นะฮะ เอ้ย cri 8โทษที ก็ตามที่ cri ที่ TD เขาให้มาเนาะ แล้วก็จะเป็น draw draw 4ยิน4นั่นเอง <laughs> ก็ตามที่ TD เขาจัดมาให้เลยนะฮะ แล้วก็ Imaginary Gift ประมาณ 8 ใบประมาณเนี้ยเพราะเกรด3เราใส่ 8 ใบเนาะโอเค ซึ่งบอกก่อนว่าวิธีการเล่นไม่ได้เล่นยากด้วยความที่มันเป็น TD ยังไม่มีอะไรมากเนาะคือช่วงเกรด2เนี่ยให้แนะนำที่ดีที่สุดในการ ride ก็คือ ride เป็น Blaster Dark เพราะว่า Blaster Dark ตอนมันยืน van มันจะมีเทคที่เพิ่มได้ได้ ซึ่งเป็นเทคที่ดีนะ เพราะว่าสมมติเราได้แบบคีคีคีดอคีฮิวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรที่กำไรมากนะแล้วซึ่งต้นเกมฝั่งตรงข้ามคงไม่มี rear guard เพราะปกติภาค V บาง deck มันแห่ไม่ได้ไงแล้วอีกอย่างก็คือสมมติเราเริ่มก่อนใช่ปะเขายังไม่ทันทำอะไรเลย เราก็ ride เกรด2มาตีเอาได้ละบอกก่อนว่าภาค V เนี่ยตัวเริ่มมันถอยไม่ได้ พอมันถอยไม่ได้ปุ๊บมันก็จะทำให้คู่แข่งบอร์ดโล่งหรือว่าถ้าเขามีบอร์ดหนึ่งใบคาอยู่ในบอร์ดเราก็จะลงมาแล้ว counter blast หนึ่งยิงได้เนาะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ทิ้งมือครับเราก็อาจจะทิ้งมืออะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้ตอนนั้นเราก็ตี one life ไปประมาณนี้นะครับต้นเกม ส่วนเกรด3เราก็เล่นเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะแห่ใช้ skill counter blast หนึ่ง call แบบนี้ลงมาอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ spam spam board เลยนะฮะลงจาวาลินอะไรประมาณนี้ลงปุ๊บ counter blast หนึ่งบวก3,000จั่วเนาะ ก็จะลงนี้โทษทีมันได้ gift ด้วยเนาะ deck เนี้ย gift ความจริงจะยกให้ใครก็ได้ ความจริงประมาณนี้คนส่วนใหญ่จะยกให้เรียนนะอาจจะครั้งนี้ก็ได้แล้วใบนี้จะถอดโซ่บิดจิ้มไปหนึ่งบวกหมื่นเนาะอาจจะจิ้มข้างนี้ก็ได้ นะฮะข้างนี้30,000ละvan ตีบวกไป8,000เป็น21นะครับไดทิกได้อะไรก็โยนข้างที่น้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้15ลงจาก text van เป็น21อันนี้21บวก11 32อันนี้30,000ประมาณนี้เนาะด้วยความที่เป็น TD ยังไม่มีท่าเล่นยังไม่มีอะไรเลยก็เล่นตามที่มันทำได้ไปก่อนเตือนหน้า อาจจะตัวนี้เอาไปเสพก็ได้อาจจะมีคนตายแล้วก็ลงมาแล้วก็ใช้ skill van ใหม่ counter blast หนึ่งนะครับแล้วก็ superior ลงมาเนาะ ลงใครก็ได้แหละ ลงมานะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะฮะไอเนี้ยก็บวกพลังบวกพลัง แล้วก็แห่ตีประมาณนี้เลยนะครับ กับ Shadow TD เนาะโอเค ไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะอาจจะ ride ปั๊ม gift เล่นคล้ายๆรอยย่อเนาะสำหรับ Shadow นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。